เฮ้ย มึงไหวหรือเปล่าวะ เฮ้ย มึงไหวหรือเปล่าวะ เฮ้ย มึงไหวหรือเปล่าวะ เฮ้ย มึงไปไหวเปล่าวะ เย็ดเย็ดแม่ข้างล่างมีดี มึงขึ้นไปทำไมข้างบน อวกาศดีๆ เย็ดแม่มึงไปทำไม เย็ดแม่กูไปถามจริงมึงหาอะไร อยู่บนโลกไม่ดีหรือไง เดินอากาศมันดีหรือไง มึงเป็นอะไรมึงบอกทีเย็ดแม่มึงเอาไหวหรือเปล่าโถไอสัตว์ ข้างล่างมีให้เดินเย็ดแม่ ไปเดินเดินทำไมบนอากาศเย็ดแม่ มึงโอเคปะวะ มึงไหวปะวะ กูถามจริงๆ เย็ดแม่มึงเดินอากาศมึงเดินยังไง มึงก็ไปเรื่อยๆ ดาวพุธดาวศุกร์ดาวเสาร์หรือว่าดาวนู่นนั่น มึงจะไปแต่จะไปทำไมข้างล่างเย็ดแม่มึงเดินให้ได้ มึงสำรวจให้มันครบ100ก่อน เย็ดเย็ดแม่ก่อนไปอวกาศ มึงจะลอยไปบนอวกาศ เย็ดแม่6 ปีมึงใช้เวลา สิ่งที่ทำน่ะมันทำดีแล้ว แต่ที่ทำน่ะมันทำดีอยู่ เย็ดเย็ดแม่แต่มึงบ้าหรือเปล่า มึงก็ไปข้างบนมึงบ้าหรือเปล่า ข้างล่างมีสิ่งดีๆ มีทุกอย่างจะมีดีๆ มึงขึ้นไปก็จะอยู่บนอากาศเย็ดแม่ลอยมึงลอยยังไง มึงเดินไปเย็ดแม่เย็ดเคพรุ่งนี้เมื่อไหร่เย็ดเค รอการกลับมาของความรักที่แม่สูญเสียทุกอย่างกับเคโหไอสัตว์เย็ดเคเย็ดเค มึงทนได้ไงวะเย็ดเย็ดเค อยู่อย่างนี้แล้วมันอยู่ไม่ได้ครับกูเย็ดแม่กูต้องออกอากาศกูต้องออกไปจากไม่มีอากาศ กูต้องลอยแบบขาดอากาศ เพราะหัวใจเย็ดแม่ของกูเย็ดแม่ไม่ต้องฟุ้งไฟแบบกองอากาศ ชีวิตกูต้องมาอยู่ข้างบน กูต้องอยู่กับมาอยู่ติดดิน กูเดินอย่างดินเย็ดแม่กูอยู่ไม่ได้ กูต้องเดินดิน กูต้องเดินอยู่เดินอย่างดิน กูต้องเดินแล้วไปเดินอย่างดิน กูขึ้นไปเย็ดแม่ว่าลองได้กูจะเดินออกไปกับบนอากาศ กูจะเข้าไปออกซิเจน กูจะโดดออกไปออกซิเจน กูจะโดดออกไปเย็ดแม่แล้วไปลอยอวกาศแล้วไปตายอย่างลอย ตายอย่างแม่จะไปตายอย่างเท่ ตายแบบกูไปตายตัวลอย ตายตัวลอยเย็ดแม่โคตรเท่นะไอสัตว์เย็ดแม่สไตล์กูตัวลอย เป็นยังไงเราเป็นอย่างนี้ มันเป็นยังไงเราเป็นอย่างนี้ สไตล์กูเย็ดแม่มันเป็นอย่าง
ได้ได้ได้
เฮ้ย มึงไหวหรือเปล่าวะ เฮ้ย มึงไหวหรือเปล่าวะ เฮ้ย มึงไหวหรือเปล่าวะ เฮ้ย